แค่แก้จมูกและตัดปีก ก็เปลี่ยนจมูกจากแบบนี้ ไปเป็นแบบนี้ได้ พื้นฐานของเคสนี้เลยคือปีกจมูกหนา และปีกจมูกก็ตกห้อยด้วยนะคะ เมื่อมองด้านข้างจะเห็นปลายจมูกตก ดูหนาไม่เรียวสวย หลังจากคุณหมอแก้จมูกให้แล้ว ก็ออกมาดูจึ้งมาก ปลายจมูกก็ดูยกแถมเรียวขึ้นด้วย และนี่คือเจ้าพังผืดเจ้าปัญหาที่คุณหมอได้นำออกมาจากปลายจมูก หากทิ้งไว้จะทำให้การกำหนดรูปทรงได้ยาก และจมูกอาจมีปัญหาได้ในอนาคตนะคะ จากนั้นเรามาตัดปีกจมูกกันต่อเลย จะเห็นว่าข้างที่ตัดแล้ว ปีกจะดูยกให้ได้ระดับเดียวกันกับขาจมูก ผลที่ได้จากการตัดครบทั้งสองข้าง ปีกจมูกถูกยกขึ้นไม่ตกห้อยแล้ว และรูปทรงจมูกก็ได้องศาที่ละมุนดูเปลี่ยนไปมากๆเลยค่ะ
อันนี้ก็ตอนตัดปีกเนี่ยก็คือทำให้พอดีหัวตาอย่างนี้
ค่ะ
ด้านขวา ด้านซ้ายนะครับพอดีแล้วก็แนวสันเนี่ยก็อยู่ตรงกลางแบบนี้ ตรงนี้ก็จะดูเรียวขึ้นเวลาถ้ายุบบนตรงนี้เห็นไหมมันจะเห็นไหมปลายมันจะเหลือแค่ประมาณนี้
ค่ะ
เพราะว่าที่เมื่อกี้เราเลาะพังผืดออกไปนะครับ
ค่ะ
เป็นก้อนเลยมันแข็งอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้แล้วก็พอเรา ตัดปีกจมูกช่วยกันมันก็เลยทำให้หน้าตรงนี้มันมีความ curve นะฮะมันจะไม่ได้แบบตัดแล้วเป็นทรงแบบตรงๆมันจะมีความ
ค่ะ
curve จมูกแบบปีกจมูกที่เป็นทรงสัดส่วนปกติมันต้องมีความโค้งอย่างนี้นิดนึง
ค่ะ
เหมือน